An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith.
ขอกราบสวัสดีกันด้วยครับ วันนี้มาอยู่กับผมใน Minecraft Block Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดหกจุดศูนย์ Build ห้า นั่นเอง วันนี้ผมก็จะมาสอนอ่าทำไข่ ที เอ็น ที นั่นเองโอ้โห ไข่ที่ <laughs> อ่าจะมาสอนทำกันตอนแรกคุณต้องวิคือ command นั่นเอง แล้วก็ คุณเปิด command แล้วคุณก็พิมพ์ตามผมเลยนะ โอเครอแป๊บหนึ่ง ก็อ๋อนี่ไงลืมกด <laughs> นะครับพิมพ์อย่างนี้นะพิมพ์ตามผมเลย อ่ากิฟ แล้วก็ อ่า spawn egg spawn ใช่ไหม egg spawn เลย เออแป๊บหนึ่งโอเค อืม เอ็ก ไม่ใช่เหรอ อ้าว อ่าอ่า หวังว่าคงจะใช่นะอ๋อรู้แล้วทำไมไม่ใช่อ๋อ ผมรู้แล้วทำไมไม่ใช่อืม ผมลืมเขียนชื่อตัวเอง เออแล้วก็ตามด้วย spawn egg นะครับ spawn egg ว้าว slash egg แล้วก็ตามด้วยหนึ่งครับแล้วก็หก สิบห้าครับ อ่า ปึ๊บ โอเค มาดูไข่ ที เอ็น ที กัน โอเค อ่าไข่ ที เอ็น ที มา โอ้โห นี่คือไข่ ที เอ็น ที นะครับ อืมเป็นไงบ้าง จุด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 อุ้ยแหลกแหลกแหลกอุ้ยอุ้ยยิงมาทำไม <laughs> แล้วก็มันมันมีหลายไข่มากครับไม่ใช่มีแต่ไข่ ที เอ็น ที นะมีประมาณ ประมาณหกถึงเจ็ดไข่มั้งผมจำได้มาเป็นบางไข่นั่นแหละ เออ อย่างเช่นอ่า ไข่อ่าอะไรไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้แต่ผมจำได้ไม่แค่อ่าบางไข่นะ ปึ๊บ แล้วก็ตามด้วย spawn egg อืมถึงยาก แล้วก็ตามด้วยหนึ่ง แล้วก็เก้าสิบ เจ็ด เก้าสิบเจ็ดมีไหมจำไม่อ่าน่าจะมีแต่เราปุ๊บเก้าสิบเจ็ด มีไหม อ่ามี โอเค อุ้ยไม่ใช่นี้อันนี้คนละอันครับจะไม่เปิดเลย เปิดแป๊บนึงโอเค นี่ อันนี้คือ spawn อะไรวะจำไม่ได้ จำไม่ได้แล้วก็ลืม อ๋อ spawn อ่า รางอ่าที่ใส่ ที เอ็น ที นะ อืม เฮ้ยทำไมแหลกอ่ะทูบแหลกเอ้ยทูบแหลก โอเค ไปดูกันเลย ถามว่า spawn egg มีกี่อ่ามีกี่ไข่ใช่ไหมผมจำได้มามาประมาณ อ่าเก้าเจ็ดนะ อันนี้เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปด เก้าแปดแล้วก็ เก้าหกห้าสิบหกห้า สองเดี๋ยวจำได้มาแค่นี้อ่ะเออเนาะ น้องคนเนาะขอแลกได้ไหมเนี่ย ขอแลกได้ไหมเนี่ย โอ้ยทำไมมันแหลกเกินอย่างนี้แหลกมาหันเลย ขอแลกหน่อยขอแลกเพชรหน่อยโอ้ขอแลกนี่หน่อย อืม ขอแลกหน่อยเร็วมานี่มานี่ขอแลกหน่อย ขอแลกหน่อยเด้ออ้าว <laughs> จะไปไหนจะขอแลกไงจะไปไหน ซึ่งตอนนี้ Minecraft ก็ได้พัฒนา แต่ตอนนี้มันยังแลกของไม่ได้เท่านั้นแหละครับ อืมยังยังไม่มีการทำการแลกของยังไม่พัฒนาถึงนั่น แต่ตอนนี้ก็ มีทำให้แบบสามารถ มีปุ่มในการแลกของแต่ยังไม่มีให้แลกนะครับ ไม่มีให้เข้าไปแลกนะแต่มีปุ่มก่อนเฉยๆ แน่นอนว่าอ่า Minecraft ต่อไปคงจะต้องมี อ่าปุ่มในการ แลกเปลี่ยนนะครับ มีปุ่มแล้วตอนนี้ อ่า มาดูปุ่มกันเป็นไง เอาตรงนั้นดีกว่าตรงนี้มันยิง สร้างเองก็ได้ ครับ นี่ครับมาดูในการแลกเปลี่ยนนะครับ ถ้าคุณกดนั่งครับปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ จะมีปุ่มในการแลกเปลี่ยนนะครับ อ่า ถ้าคุณกดนั่ง อ่า แต่ตอนนี้มันยังไม่พัฒนาถึงตรงที่ว่าจะแลกเปลี่ยนได้นะครับ แต่ตอนนี้ทำปุ่มได้ก่อนเฉยๆก็ดีแล้วครับ ที่มีปุ่มนะ ก็ได้รู้ว่า อ่า มันจะมี อ่า การแลกของเกิดขึ้นแน่นอน การทำ อ่า แลกของจากชาวบ้านเกิดขึ้นแน่นอน ก็ฝากกดไลค์และกด subscribe คลิปนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าแน่นอน